สำหรับผู้ที่บริจาคอวัยวะนะคะ
อืม
แล้วก็พอพอใกล้สิ้นหรือสิ้นชีวิตก็อวัยวะได้เอาไปช่วยผู้อื่นอันเนี้ยเป็นการทำทาน ที่แท้จริงไหมคะเพราะว่าก็จะได้ยินคนบางบางกลุ่มพูดว่า ถ้าถ้าตัดอวัยวะเพื่อบริจาคร่างกายไปเนี่ย เกิดใหม่จะจะพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบพระอาจารย์มีข้อแนะนำไหมคะ
ต้องพูดให้ถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าบอกเรื่องนี้ยังไง ทุกคำถามโยมเนี่ยอาตมาไม่คิดเองอาตมาจะต้องไปคิดว่าพระเจ้าเคยพูดไว้อะไรไว้ ดังนั้นการพิการเนี่ยไม่ได้มาจากเหตุปัจจัยนี้คนพิการมาจากพวกที่ เบียดเบียนสัตว์ พวกที่ นักการพนัน แล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วไปเกิดในนรกแล้วเกิดขึ้นมาจังหวะดีเกิดขึ้นมาได้เป็นมนุษย์ก็จะเป็นผู้มีผิวพรรณทรามเป็นคนพิการเกิดในตระกูลต่ำ ผู้เจ้าจะบอกวิบากหมด เรียกว่าเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่นักการพนันคาดไม่ถึงการเล่นการพนันมันยังไม่ได้พาไปนรกหรอกแต่พอเล่นการพนันแล้วประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตตัวนี้เป็นตัวทำให้ไปเกิดในนรกกำเนิดชาติและเปรตวิสัย เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือให้เรา เราสร้างตรงนี้ให้มาก ประเด็นของโยมมีมี
ทำทานด้วยด้วยให้บริจาคอวัยวะนี่
บริจาคอวัยวะเนี่ยมันมันมัน มันมีความเสี่ยงจะไม่เคยเจอที่พระเจ้าสอนตรงนี้ เพราะว่าถ้าคนบริจาคอวัยวะเพื่อ ค้าขาย ถ้าต่างคนต่างทำตรงนี้มากนะโลกวุ่นวายเลยเดี๋ยวจะเกิดการฆ่ากันอุตลุดไปหมด ดังนั้นอะไรที่พระเจ้าไม่พูดไว้เนี่ยมันต้องมีมุมเสีย นั้นเราก็จะไม่พูดเหมือนกัน เวลา ไม่สนับสนุนก็ดูไม่ดี แต่ถ้าสนับสนุนเต็มที่โลกวุ่นวาย ฆ่ากันเละแน่นอนฝรั่งมันยังทำเป็นหนังเลยฆ่ากันเพื่อเอาอวัยวะไปขายเละ เรียกว่า พระเจ้าพยากรณ์ไว้แล้วเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุถึงสิบปี อายุมนุษย์จะลดลงไปเรื่อยๆเหลือสิบปีนะ อายุสิบปีเนี่ยทุกคนจะมีอาวุธในมือกันหมดฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา ความเป็นกุศลทั้งหลายจะหายไปจากโลกกุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อมสูงต่ำจะหมดไป จะไม่มีคำว่าพ่อแม่พี่น้อง ครูอาจารย์ลุงป้าน้าอาสมณพราหมณ์ไม่มี เจอสมณพราหมณ์ก็ด่าครูอาจารย์ก็ด่าว่าไม่มีความเคารพนบนอบกัน ก็จะมีแต่ความถือตัวอกุศลเนี่ยจะเจริญถึงขีดสุดทุกคนจะฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และจะเกิดเจ็ดวันที่ฆ่ากันตายตลอดทั้งโลก จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อยแล้วกลับมาฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็จะอายุยืนขึ้นถึง แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นี่พระเจ้าพยากรณ์ไว้หมด ช่วงมนุษย์อายุสิบปีเนี่ยสังเกตยังไงอีกมนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้าอาหารจะหมดจากโลก ผู้หญิงอายุห้าปี จะเริ่มมีสามีมีบุตรแล้ว นะจะแต่งงานแล้วจะมีลูกได้ ตอนนี้ที่อินเดียก็ประมาณเก้าปีสิบปีเริ่มมีลูกเห็นไหมมันจะลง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 ไปเรื่อยๆนี่เครื่องสังเกตมนุษย์จะเกิดการสมสู่สัมสอนเรียกสัมมเพศเหมือนแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าไม่เลือกสถานที่กาลเวลา นี่เครื่องสังเกตช่วงมนุษย์อายุสิบปี เป็นอย่างนี้ อ่า
ครับพอดี เวลาอาจจะล่วงเลยมาพอสมควรนะครับแล้วท่านก็ได้ ทำให้เราลึกซึ้งใน รสพระธรรมกันนะครับจริงๆมีประเด็นคำถามที่ยังหลงเหลืออยู่แต่อาจจะผมก็ขอเลือกมาแค่คำถามเดียวเป็นคำถามสุดท้ายที่จะถามพระคุณท่านนะครับ ก็ลูกเป็นเด็กพิเศษนะครับอยากทราบว่ามีสูตรอะไรที่เกี่ยวที่พูดถึงคนกลุ่มนี้บ้างหรือไม่ตอนนี้นอกจากรักษาตามแผนปัจจุบันก็พยายามนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ลูกสอนลูกเดินจงกรมอยากทราบว่ามีอะไรที่ควรทำอีกบ้าง
ลูกเป็นเด็กพิเศษใช่ไหม
ครับ
เอ่อ เคสนี้ก็หลายคนละที่ให้ท่องพระสูตรแล้วดีขึ้น นะ ส่งมาจากพวกอาสาสมัครที่ ไปสอนตามโรงเรียนต่างๆให้ท่องพุทธวจนะเนี่ย นะเด็กพิเศษต่างๆหายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหมดเลย นี่เป็น feedback ที่เขาส่งมา ให้ท่องพระสูตรโยมเอาพระสูตรเนี่ยพุทธวจนะเนี่ยวันนี้แจกหนังสือด้วยเนี่ยเอาไปให้เขาท่องฝึกให้เขาท่องให้เขาอ่านพระสูตรจะดีขึ้นแล้วก็อีกคนหนึ่งคือเด็กไม่พูด พอฝึกให้ท่องพระสูตรเริ่มพูดได้เริ่มอยากพูดก็เริ่มพูดพูดพูดมา จากที่ไม่ไม่พูดจนโตแล้วก็ไม่พูดนะนะก็เริ่มพูดได้ให้ท่องพระสูตรแก้ได้เยอะมากเลย เอาอนุสาสนีปาฏิหาริย์ไปให้เขาให้เขาฟังให้เขาท่องให้เขาอ่านเดี๋ยวดีเองตรงนี้ แก้ได้เยอะมากเลยสุตตะแก้ได้เยอะนะ ในพระสูตรหนึ่งคือแม้โยมจะทุศีลอยู่เนี่ยถ้าโยมฟังสุตตะสั่งสมสุตตะ จะไปเป็นสกทาคามีภูมิได้กายชั้นดุสิต ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม แต่ถึงจะรักษาศีลดีแต่ถ้าไม่มีสุตตะจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ สุตตะสำคัญมาก เพราะนั้น ให้เราใช้สิ่งที่มีอานิสงส์มากเนี่ยคือสุตตะเนี่ย ในการที่จะแก้ปัญหาชีวิต ท่องได้ ท่องท่องปฏิจจสุบาทเนี่ยไปเรื่อยๆแก้ได้แล้วก็สร้างเหตุห้าประการจะสมปรารถนา อยู่กับนายนายไม่รักนายเกลียด ห้าอย่างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาทำเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวโยมจะรู้สึกเองว่าเดี๋ยวคิดอะไรทำไมมันเดี๋ยวสมปรารถนาเดี๋ยวได้ไอ้โน่นได้นี่มา อัตโนมัติเลย นะมันจะเป็นไปเองอันนี้ต้องลองทำหลายคนทำแล้วก็ได้ผล เพราะนั้น ฤกษ์ยามของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่มีนะดวงดาวตัวเลขไม่มีการให้ผล ฤกษ์ดียามดีของพระเจ้าคือ สัตว์เราได้ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้า เช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์นั้น เวลากลางวันและเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นฤกษ์ยามของพระเจ้าคือ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ตั้งใจอย่างนี้แล้วเวลาใดก็ตามอยากจะออกรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ทำได้เลยอ่าไม่ต้องเจอไม่ต้องรอเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะอ่า ไม่ต้องกังวลสำเร็จแน่นอน